สวัสดีจ้าเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนคณิตศาสตร์นะคะ จงหาผลลัพธ์นะลูกนะ นักเรียนดูนะคะ วันนี้เราหาผลลัพธ์ 3 ท่อนเลยนะคะ ธรรมดาเราจะมีแค่ 2 ท่อนใช่ไหมคะ นักเรียนดู เอาเลขมากไว้ในใจก่อน ก็คือตัวแรกคือเลข 12 ใช่ไหมลูก เอา 12 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 หนูก็เขียน 17 ตัวเล็กๆก่อนนะคะ ไม่ต้องเขียนตัวโตนะลูกนะ เขียนตัวเล็กๆเอาไว้ตรงกลาง แล้วคราวนี้ก็เอา 17 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นี้ไว้ในใจอีกนะคะ ก็คือเอา 17 ไว้ในใจ แล้วชูตัวสุดท้ายขึ้นมาก็คือ 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้ว นับต่อจาก 17 17 แล้ว 18 19 20 21 22 23 24 หนูก็ใส่ 24 ลงไปนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะลูก ทุกข้อเครื่องหมายบวกเอาไว้ในใจก่อนนะคะ เอาตัวแรกไว้ในใจ แล้วก็ชูตัวที่2ขึ้นมา พอได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วใส่ตัวเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาผลลัพธ์ตัวเล็กๆไว้ในใจนะคะ แล้วก็มาชูตัวสุดท้ายนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อ 6 เป็นเครื่องหมายลบกันบ้างนะคะ เครื่องหมายลบข้อ 6 ก็จะเป็น 16 ลบ 7 ใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วถ้าเกิน 10 นะคะ เกิน 10 นิ้วนักเรียนชูไม่ได้ คุณครูให้กำมือใช่ไหมคะ หนูก็กำมือก่อน แล้วนับเลข 7 ก่อนนะคะ นับเลข 7 ไปหา 16 ก่อนนะคะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วหนูหยุด แล้วหนูก็มองที่นิ้วหนูว่ามีกี่นิ้วนะคะ ได้กี่นิ้วลูก ได้ 9 นิ้ว หนูก็ใส่ 9 ไปตัวเล็กๆข้างบนก่อนนะคะ แล้วคราวนี้ก็ชูขึ้นมา 9 นิ้วนะคะ ชูมา 9 นิ้ว เอาออกไป 3 นิ้วนะคะหักออกไป 3 นิ้ว ก็จะเหลือกี่นิ้วลูก 6 นิ้วนะคะ ก็ใส่เลข 6 หรือถ้าหนูจะไม่เขียนตัวเล็กๆนะคะ แต่ที่ครูให้หนูเขียนเพราะหนูจะได้กันลืมยังไงลูก แต่ถ้าหนูไม่ลืมใช่ไหมหนูก็กำมือเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะว่า 7 7 แล้วก็นับไปถึง 16 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วมองนิ้วว่ามีกี่นิ้วลูก มี 9 นิ้วใช่ไหมคะ ทางหลังเราก็ลบออก 3 นักเรียนจะลบเลยก็ได้ค่ะ เอาออกไป 3 นิ้ว 1 2 3 ก็เหลือผลลัพธ์ได้ 6 เท่ากันเลยใช่ไหมคะ แต่คุณครูให้หนูเขียนตัวเล็กๆก่อน เพื่อหนูจะได้ไม่ลืมนะคะ ว่ารอบแรกเราคิดได้เท่าไหร่นะคะ แล้วหนูค่อยมาลบต่อไปนะคะ แล้วแต่หนูทำเลย แต่ถ้าหนูเขียนไว้ก็จะดีมากเลยนะลูกนะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เด็กๆ นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนจงแปลเป็นไทยนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันนะคะ นักเรียนดูข้อ 1 ซิสะกดพร้อมกันก่อนเลย R U G rug rug แปลว่า พรมนะคะ พรม หนูก็เขียนพรมลงไป เห็นไหมคะ พรม ต่อไปคำที่สองอะไรลูก B U G bug bug แปลว่าแมลงนะคะแมลง หนูก็แปลเป็นแมลงนะคะ ต่อไปข้อ 3 H U G hug hug แปลว่า กอดนะคะ กอด คำที่ 4 J U G jug jug แปลว่าเหยือกนะคะ เหยือกน้ำนะคะ ต่อไปข้อ 5 C U P cup cup แปลว่าถ้วยนะคะ เขียนคำว่าถ้วยลงไปนะคะ ต่อไปคำที่ 6 P U P pup pup แปลว่า ลูกสุนัขนะคะ ลูกสุนัขคำที่ 7 นะคะคำที่ 7 S U P sup sup แปลว่า จิบนะคะ จิบคำที่ 8 T U P tub tub คำนี้แปลว่า แกะตัวผู้นะคะ แกะตัวผู้ ต่อไปคำที่ 9 T U B tub tub ที่ลงด้วยตัว B นะคะ ลงท้ายด้วยตัว B แปลว่า อ่างอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำนะคะ ค่ะคำที่ 10 นะคะ C U B cub cub คำนี้แปลว่า ลูกสัตว์นะคะ ลูกสัตว์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ทุกคำที่คุณครูให้ทำนะคะ ก็คือคำที่เราเรียนมาแล้วถูกต้องไหมคะ อันนี้เราเป็นการทบทวนนะลูกนะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะลูกนะ